สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูกระบะไว้ใช้สำหรับเข้าไร่เข้าสวนกันครับ Toyota Hilux Hero กระบะตอนเดียวปี 2531 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนลูกใหม่มานะครับ ภายในสวยแบบเดิมๆพอใช้ครับ เครื่องเสียงเป็นวิทยุเทปนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ USB หรือว่า MP3 ก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ แอร์เย็นครับ เบาะหนังเดิม แผงประตูเดิม พวงมาลัยเดิมครับ หัวเกียร์ลูกสนุกนะครับ แล้วก็มีพรมปูหน้ารถ ฟิล์มกรองแสงก็เพิ่งติดมาใหม่ ภายนอกสีสวยครับ ล้อกระทะเป็นล้อกระทะแบบเดิมๆนะครับ ฝาครอบขอบ 14 นิ้ว ยางดี กันชนหน้าหลัง ภาษีปี 65 ราคาคันนี้ขายที่ 78,000 บาทครับ ต่อรองราคาได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ ขอบคุณครับ